ระยะ 50 ซึ่งเป็นระยะที่สามารถถ่ายได้ทุกอย่างเลยนะ ถ่าย portrait ถ่ายวิว เป็น lens ที่พกไปได้ทุกที่ bokeh คือกลมดิกและสวยมาก ภาพแบบเหมือนเป็นภาพ3มิติเลยอะเสนอแม่บ้านทันที ตัวเนี้ยขอเหอะยังไงมันต้องมี ค่ะสวัสดีครับ พบกันกับช่อง Anywherewithyou อีกแล้วนะครับพ่อบ้านนะครับ คนเดิมเรามีไอเทมใหม่อีกแล้ว <laughs> ช่วงนี้เสียตังค์รัวๆเป็นไอเทมที่เราเฝ้ารอที่สุดของปีนี้เลยแหละ ตั้งแต่เห็นข่าวว่ามันออกนะ เราแบบ ชอบมากตั้งตารอเลยคือ pre-order ตั้งแต่วันแรก นั่นก็คือ Sony นะครับ FE 50 f 1.2 GM นั่นเอง พ่อบ้านเป็นสาวกของ Sony อยู่แล้ว Gmaster Series เนี่ย ตอนนี้พ่อบ้านรับตัวนี้เข้ามาเป็นสมาชิกตัวที่ 7สำหรับจุดเด่นของเจ้า lens ตัวนี้นะครับ ก็คือ Sony เนี่ยไม่เคยมี lens ระยะมาตรฐาน ซึ่งก็คือระยะ 50 ซึ่งเป็นระยะที่สามารถถ่ายได้ทุกอย่างเลยนะ ถ่าย portrait ถ่ายของเล่นเล็กๆ ถ่ายวิว เป็น lens ที่พกไปได้ทุกที่ ที่ผ่านมาของ Sony ในระยะ 50 เนี่ยจะมี 50 f 1.4 CA ของ Zeiss 55 f 1.8 ตอนที่มีข่าวเจ้านี่ออกมานะพ่อบ้านแบบเสนอแม่บ้านทันที ตัวเนี้ยขอเหอะยังไงมันต้องมี บอกก่อนพ่อบ้าน pre-order กับ Photofile นะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ จ่ายเองฟรีเอง จ่ายเองทุกบาททุกสตางค์แต่ก็เป็นล็อตแรกที่ได้ตัวนี้มา แล้วก็ ความพิเศษของเขาก็คือ สาย Peak Design นะครับ ปัก Gmaster สวย เดี๋ยวมา unbox อันนี้กันก่อน ข้างในก็จะมี lens back มาให้ แบบนี้ แล้วก็ lens ซึ่งพ่อบ้านแกะออกมาแล้ว นี่ชุบ ขนาดภายนอกประมาณนี้เทียบกับมือพ่อบ้าน น้ำหนัก 778 กรัม ถือว่าในตระกูลที่เป็น lens fix ทั้งหมดที่ให้ค่ารูรับแสง 1.2 เนี่ย ถือว่าเล็กที่สุดในตลาดแล้ว เล็กกว่า 50f 1.4 ของ Sony เล็กกว่า Canon เล็กกว่า Nikon ใน System Mirrorless นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพ่อบ้านจะเมาส์กับ Sony A7C ให้ดูเมาส์เสร็จจะเป็นแบบนี้ไม่ได้หนักเกินไป แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นภาระเวลาพกไปเที่ยว ทันทีที่ลองเมาส์กับ Sony A7C เนาะรู้สึกเลยว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็น lens ติดกล้องของพ่อบ้านแน่นอน 50GM เนี่ยนะมาพร้อมกับกลุ่ม lens ข้างใน 10 กลุ่ม lens แล้วก็มีจำนวนชิ้น lens สูงถึง 14 ชิ้น lens Extreme Aspherical ให้มาถึง 3 ชิ้น lens ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ แม้กระทั่งอยู่ในกลุ่ม GM ด้วยกันเองนะครับ การที่มีกลุ่มชิ้น lens สูงเนี่ยทำให้ภาพคมชัดทั่วทั้งภาพนะครับ การที่มี Extreme Aspherical เพิ่มเข้ามาถึง 3 ชิ้นเนี่ยทำให้ความคลาดเคลื่อนของภาพ ปริมาณแสงทิศทางของแสงเนี่ยถูกควบคุมได้ดีนะครับ การตกกระทบของแสงลงไปที่เซ็นเซอร์ ถือว่าควบคุมได้ดี มากๆ bokeh อันเนี้ยซื้อใจแม่บ้านมา 50 GM มีกลีบรูรับแสงเนี่ย 11 กลีบซึ่งสูงมาก ยิ่งกลีบของใบรับแสงหรือรูรับแสงยิ่งเยอะเนี่ยจะทำให้ได้ bokeh คือกลมดิกและสวยมาก การที่สามารถถ่าย portrait ในระยะที่แม่บ้านกับเราเนี่ยไม่ได้ห่างกันมาก คือปกติถ้าเราไปถ่ายแม่บ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็น 85 หรือ 135 เนาะมันก็จะถอยห่างกันหน่อยนึง แต่ 50 เนี่ยเป็นระยะที่รู้สึกว่าเป็นมิตรกับเรามากกว่า และ bokeh ที่ให้พ่อบ้านบอกเลยว่า เราไม่เคยเห็น character ของ bokeh ที่ดีขนาดนี้มาก่อนใน Gmaster Series ของ Sony เองพ่อบ้านรู้สึกว่า 50 GM เนี่ยให้ bokeh ที่คล้ายๆนะ ไม่ได้บอกว่าเท่ากับ Leica M System 50 Noctilux ให้ bokeh ที่ creamy ที่สุด ถือว่าเป็น lens ที่ดีที่สุดที่สามารถให้ bokeh สวยงามได้ ตัวเนี้ยเริ่มขยับเข้ามาใกล้อีกแล้ว ตอนที่ได้มาแล้วเริ่มถ่ายครั้งแรกเนี่ยจะเห็นเลยว่า เฮ้ย bokeh มันต่าง เดี๋ยวโชว์รูปตัวอย่างมาให้ดู contrast character ของ lens เนี่ยแตกต่างออกมาจาก GM ทั่วๆไปมาก ใครที่รู้สึกว่ามี 85 GM แล้วมี 135 GM แล้วบอกเลยว่าตัวเนี้ยให้ภาพที่ต่างออกไปอีกระดับหนึ่ง ชิ้น lens ด้านหน้าสุดเคลือบ nano coating แบบใหม่ของ Sony ด้วยนะครับทำให้การถ่ายภาพย้อนแสงถ่ายได้ดีมาก flare กับ ghost ลดลงมาก แต่อาจจะไม่ดีสำหรับพ่อบ้านพ่อบ้านชอบให้มันเกิด flare ใน lens แต่ flare ก็ไม่ได้หายไปซะทีเดียว แล้วรู้สึกว่าสวยด้วย นอกนั้นก็มีปุ่ม Custom Button ให้ 2 ที่ ซึ่งปกติพ่อบ้านจะตั้งเป็น RAF ไว้ทำให้ไม่ว่าจะถ่ายแบบนี้ หรือถ่ายแบบแนวตั้งก็สามารถใช้ได้ที่สำคัญ Weather Sealing ก็มาสำหรับ video creator นะครับ อย่างหนึ่งที่ทำให้พ่อบ้านประทับใจสุดๆ ตัวนี้เป็น lens Gmaster ตัวแรกที่ให้ Linear Motor มาถึง 4 ตัว ซึ่งเยอะมากทำให้โฟกัสเวลามีการเคลื่อนไหวเงียบกริบเลยอะไม่ว่า subject จะเคลื่อนไหวแบบไหนอะคือแทบไม่ได้ยินเสียงชิ้น lens เคลื่อนไหวหรือกระบอก lens มีการ movement ตัวเนี้ยเงียบกริบ ก็เดี๋ยวเอาไป field test ให้ดู ชึบ เดี๋ยวจะพาไป test หน้าบ้านกันว่า RAF ของ 50GM เนี่ยทำงานเป็นยังไงบ้าง ตัวที่ถ่ายอยู่คือ A7S Mark III แต่ว่าเราจะลองกับ A7C ที่เป็นน้องเล็กที่สุดในตระกูล Alpha Series Full Frame ตอนนี้เนาะอยากให้รู้ว่าตอนที่เมาส์เนี่ยและเวลากด RAF ให้มันตาม subject ที่เคลื่อนไหวเนี่ยเดี๋ยวไปลองกับแม่บ้านให้ดู เป็นไงฮะ ลองดูวิดีโอกันแล้ว จะเห็นเลยนะว่าขนาดให้แม่บ้านเนี่ยเดินเข้าเดินออก ก็ยังเห็นว่าโหไอ้กรอบ RAF เนี่ยคือตามจิกตลอดเวลา ไม่ว่าจะขยับเข้าขยับออก RAF ทำได้ดีมากนะ นี่ขนาดแบบพ่อบ้านเมาส์กับ A7C ซึ่งถือว่าการคำนวณโฟกัสเนี่ยสเปคก็คือค่อนข้างน้อยที่สุดใน Alpha Series และการคำนวณโฟกัสยังค่อนข้างแม่น อันเนี้ยมั่นใจมากว่าถ้าเกิดว่าเมาส์กับ A7S Mark 3 หรือว่า A9 Mark 1 Mark II เนี่ยมั่นใจได้เลยว่าได้รูปแน่นอน ซึ่งมันก็เป็นจุดเด่นของ Sony เนาะการ Shift System มาเป็น Sony ของพ่อบ้านตั้งแต่ 4 ปีที่แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่แบบยังไม่เห็นเจ้าไหนทำได้เลยก็คือความเร็วในการโฟกัสสไตล์ของเราของพ่อบ้านเนี่ยเวลาหยิบกล้องขึ้นมาพ่อบ้านชอบ snap การหยิบขึ้นมาวางเฟรมแล้วสามารถได้รูปได้เลย โดยที่มั่นใจว่า subject ที่เป็นจุดสนใจหลักของภาพสายตาชัดแน่นอนคือพ่อบ้านเนี่ยหลุดจากระบบนี้ไม่ได้ แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจ Sony ทุกครั้งเวลาแบบขยับความสามารถในการโฟกัสขึ้นมาสำหรับมือถ่ายวิดีโอนะครับ content creator ที่เน้นวิดีโอ RAF สุดยอดมาก โดยเฉพาะ Real Time RAF ไม่ต้องกังวลอะสมัยก่อนตอนถือ A7 Mark 3 เราจะต้องคอยกังวลว่า subject ชัดหรือเปล่า แต่อันนี้คือ สุดยอด เป็นไงครับ สรุปสิ่งที่ชอบนะครับ เป็น lens ติดกล้องที่ตากล้องแล้วก็ช่างภาพวิดีโอทุกคนจะรักได้ง่ายๆ ถ่ายได้ทั้ง landscape ทั้ง portrait รูรับแสงเนี่ยทุกสภาพแสงไม่ว่าจะแสงน้อยแสงเยอะหรือต้องการภาพคมชัดขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ่ายได้ทุกอย่างแน่นอน สายวิดีโอน่าจะรักความเงียบของมันเวลามีการขยับโฟกัส แล้วก็น้ำหนักซึ่งค่อนข้างเป็นมิตรค่าตัวอาจจะเป็นข้อเสียอย่างเดียวมั้งค่าตัวตัวนี้ใน GM ถือว่าค่อนข้างอยู่ในระดับกลางๆไปถึงสูงเนาะเราได้จาก Photophile 68,990 ราคา Sony ศูนย์ไทยคือเท่ากันหมด 50 เนี่ยสามารถให้รูปได้ทั้งครึ่งตัวถ่ายเต็มตัวก็ได้ portrait เน้นที่หน้าก็ได้และ bokeh คืองดงาม อีกอย่างหนึ่งก็คือมิติของภาพเนาะเวลาถ่ายแม่บ้านเด้งออกมาเลยภาพแบบเหมือนเป็นภาพ3มิติเลยอะคือระยะชัดลึกให้คุณภาพภาพที่ดีงามมากๆคะแนนเต็ม 10พ่อบ้านให้ 15 คือรู้สึกว่าถ้าใครยังไม่ได้มี lens เยอะ แล้วรู้สึกว่าอยากได้ lens ติดกล้อง แล้วเอาไว้ถ่ายได้ทุกอย่าง ย้ำอีกที 50 GM เป็น lens ที่ควรจะต้องอยู่ใน list ใครอยากตามตามได้ที่ศูนย์ sony ไทยนะคะ ไปจองได้ที่ Photophile แต่ตอนนี้อาจจะต้องรอคิวนานนิดนึง ก็ลองถามดูได้ ถ้าเกิดว่าชอบ review แบบนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อบ้านจะเอารูปจากเจ้าเนี่ยมาฝากเยอะๆ แล้วก็อาจจะ review อีกรอบหนึ่งว่าผ่านไป 1 เดือนหลังจากที่ใช้มันเกือบทุกอาทิตย์เนี่ยเป็นยังไง ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทุก Channel ของ Anywherewithyou นะครับ ก็จะพยายามทำ review แบบนี้ออกมาเรื่อยๆ ช่วงนี้เราอาจจะเป็นมือใหม่ก็ฝากให้กำลังใจใครมีคอมเมนต์ถามได้ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube คอมเมนต์นะครับ จะพยายามตอบให้ทุกอันเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ